Sorry ass D J.
อันนี้เป็นรสชาติไหน
อันนี้คาโบนาร่าจ้ะ
คาโบนาร่า
จะมี top เบคอนครับ
อ๋อ เป็น top เบคอน
เบคอนจะเป็นเบคอน smoke หอมๆครับ
หอมๆเลย นี่แบบนี้เลย แล้วก็จะมีนี่ ทีเด็ดมันตรงนี้
You can get some.
นี่ดึงเข้าไปใกล้ๆอื้อหือ ลงไปแล้วสปาเกตตี้ นี่
ซื้ออยู่หน้ารถ
กล่องหมดแล้ว <laughs> แบบนี้ราคาเท่าไหร่หกสิบเหมือนกันอ๋อ
Sorry ass D J.
ทุกเมนูคือหกสิบบาทหมด
ทางร้านครับ
ทางร้านหกสิบบาท
ใช่ครับ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ เป็นร้านสปาเกตตี้นะ ร้านนี้เขารับออกงานด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในร้านกัน ตอนนี้คนรุมเต็มร้านเลย นี่โอ้โห นี่ เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ครับพี่
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นสปาเกตตี้ครับ
สปาเกตตี้
จะมีเมนูหลายเมนูนะครับ มีคาโบนาร่า มี
อ่ามีรสอะไรบ้างนะ
มีคาโบนาร่ารสมะเขือเทศครับพี่
อ๋อ
แล้วก็จะมีพวกผัดขี้เมา พวกนี้เราจะทำให้สดๆเลยครับ
ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ขายกล่องละหกสิบครับ
หกสิบบาท
ใช่ครับ
อันนี้ขายที่นี่ทุกวันไหม
ทุกวันครับพี่
ที่นี่ที่ไหนนะ
ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาล
โต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี
ใช่ครับ
นี่
มาได้นะคะ
มาได้นะครับ มาอุดหนุนกันได้นะ
ปกติแล้วร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามร้านกบนมสดนะครับ
อ๋อ
ครับ
นี่เดี๋ยวดู วิธีการทำสปาเกตตี้
ถ้าเป็นขี้เมาค่ะ เราจะทำสดๆร้อนๆเลย
อ๋อ ถ้าเป็นขี้เมาทำสดๆร้อนๆ
ใช่ ผัดให้สดๆจานต่อจานเลยจ้า
อืม
ทะเลค่ะ ทะเลเผ็ดกลาง
นี่
เส้นจะได้เท่ากันทุกกล่องเลยค่ะ
อ๋อ ขอชั่งน้ำหนักเอาเลย มาตรฐานเลย
ใช่ครับ
นี่ทะเลก็จะมีกุ้ง มีปลาหมึก อ๋อ ทำกันตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ทำกันสดๆที่หน้าร้านเลย
ใช่ครับผม
นี่ตอนนี้ทำไม่ทันแล้ว คนรุมเต็มหน้าร้านอีกแล้ว
ผัด จานต่อจานครับ
นี่เดี๋ยวมาดูวิธีการทำสปาเกตตี้
ได้จ้าแป๊บนึงนะจ๊ะ
เมื่อกี้บอกกล่องเท่าไหร่นะ
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาท แล้วมีอะไรพิเศษอะไรสิบบาทสิบบาทอะไร
ก็คือถ้าพิเศษก็เพิ่มสิบบาทครับเพิ่มได้ทุกอย่าง
อ๋อเพิ่ม เพิ่มได้ทุกอย่างสิบบาท
ใช่ครับ
ได้ค่ะเผ็ดไหมคะ
อันนี้คือ
อันนี้คือซอสเป็นซอสกลางครับ
น้ำซอส ปรุงปรุงสำเร็จมาแล้วเนาะ
ปรุงปรุงสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นสูตรของทางร้านแล้ว
ใช่ครับผม ต้องลองมาชิมเลยครับ
ต้องลองมาชิมนะครับพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี
ใช่ครับรับรองว่า
กล่องละหกสิบบาทเอง
ร้าน ชิดซ้ายครับ
ร้านอะไรชิดซ้าย
ร้าน
ร้านดังๆ
ร้านร้านดัง
นี่
ๆโม้ไปนะพ่อค้าโม้ไปเรื่อยครับ
อ้าวเราก็ต้องโปรโมทของเราดีสิ อืมอันนี้เป็นรสชาติไหนนะ
อันนี้เป็นผัดขี้เมาครับทะเล
ขี้เมาทะเล หอมมาก นี่
ทะเลไก่กรอบแล้วก็ทะเลเผ็ดกลางหมด ของเราเหรอ ไม่มี
นี่นะครับหกสิบบาทหนึ่งกล่อง
นี่แบบนี้เลยหกสิบบาท
ได้เหมือนกันทุกกล่องครับ
ลบห้าห้าคือจ่ายออกค่ะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือไก่กรอบจ้าเป็นขี้เมาไก่กรอบ
อ๋อไก่กรอบ อ๋อขี้เมาไก่กรอบ
เราก็ทอดสดเหมือนกันจ้ะ
ทอดสดเหมือนกัน นี่ ทำกันไม่หยุดมือเลยตอนนี้ นะแจ้งพิกัดร้านอีกครั้งอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นะขายทุกวันไม่มีวันหยุดหยุดเฉพาะวันที่เหนื่อย
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ครับจะมีเพจร้านอยู่ครับ
เพจอะไรครับฝากไว้เลย
ให้ ให้พี่เขาดูครับ
นี่
ค่ะเป็นช่องทางการติดตามค่ะ
นี่ใครอยากติดตามสแกนที่นี่ได้เลยนี่ ข่าวสารติดตามเพจนะครับ อันนี้เป็นรสอะไรเอ่ย
อันนี้ก็เป็นขี้เมาเหมือนกันครับ
ขี้เมาเหมือนกัน
ส่วนใหญ่
รสชาติไหนขายดี
ส่วนใหญ่จะเป็นขี้เมากับคาโบนาร่าครับที่ร้าน
ขี้เมาจะขายดีกว่าเพื่อน
ใช่ครับ
แต่พ่อค้าไม่เมานะ
ไม่เมาแน่นอน
ไม่เมาแน่นอน <laughs> โอ้ปลาหมึกเขาสี่ชิ้นใหญ่มากทุกคน นี่
ให้จุกๆคุ้มแน่นอนครับ
ที่นี่ทำไม่ไฟลุกนะแต่อร่อยแน่นอน
ไฟลุกไม่ได้ครับ
ฮะ นี่ดูลีลาดูลีลา ขอดูใหม่ขอดูใหม่ไม่ทันไม่ทัน นี่ นี่
ใช่ค่ะนู่นเลยไกลๆเลย แล้วได้ที่ใหม่ตรงนั้นขายไม่ได้ไม่มีคนเลย
นี่น่ากินไหมเอ่ยทุกคนอือน่ากินมาก นี่
อันนี้แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้ไก่กรอบเหรอ
ใช่ ยังไม่ได้ลง
อันนั้นแบบนั้นเขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นคาโบนาร่ากับเอ่อเบคอนครับ
คาโบนาร่า กับเบคอน
ใช่
นี่
เขาไม่ชอบเยอะค่ะหนูก็เลยไม่กล้าให้
เหลือขี้เมาอีกไหมนี่
อันนี้เป็นไก่กรอบครับ
อ๋อไก่กรอบเราต้องรอทอดไก่ให้กรอบก่อน
เป็นทะเลกับคาโบนาร่าเนาะ
นี่เดี๋ยวให้ดูอารมณ์ร้านประมาณนี้เลยนี่นะ
ข้าวแล้ว
แบบนี้เลยนะครับนี่อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีแบบนี้เลยทุกคนนี่ นะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อข้างใน
มาต่อนี่ก็ได้ครับพี่ ได้เลยมันบล็อก
สปาเกตตี้ไหมจ้า
กบนมสดครับ
นี่เดี๋ยวรอดูไก่กรอบ ไม่ทราบว่ากรอบหรือยัง
ยังนะครับ
<laughs> ทอดไม่ทันทอดไม่ทันตอนนี้
ต้องรอสักครู่ครับไก่ จะทอดทิ้งไว้เดี๋ยวมันไม่กรอบนะครับ
ทอดทิ้งไว้เดี๋ยวไม่กรอบ นะถ้าใครจะมาลองร้านนี้นะก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ไหนขายไม่ขาย
เป็นทางเพจเอ่อ
อ๋อทางเพจที่เมื่อกี้ที่ให้ไป
ใช่ครับ แล้วก็มีเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ครับ
ครับผมโทรมาเช็คได้ร้านขายไม่ขายนะ
ครับ ใช่ครับ
นี่โอ้โหวันหนึ่งใช้เส้นเยอะไหมเนี่ย
ก็ประมาณสามโลขึ้นนะครับ
โอ้ นี่ บอกให้เลยว่ากล่องหนึ่งได้เท่ากันแน่นอน
ใช่
เพราะว่ามีตาชั่งตรงนี้
ได้คุ้มทุกกล่องแน่ครับ
<laughs> ไม่มีลำเอียงกันแน่นอน นี่แบบนี้เลยใส่กล่องแบบสะอาดมาก อันนี้เป็นรสชาติไหน
อันนี้คาโบนาร่าจ้ะ
คาโบนาร่า
ก็จะมี top เบคอนครับ
อ๋อเป็น top เบคอน
เบคอนจะเป็นเบคอน smoke หอมๆครับ
หอมๆเลย
ใช่ครับ
นี่แบบนี้เลย แล้วก็จะมีนี่ ที่เด็ดมันตรงนี้
ใช่ค่ะเป็นซอสคาโบนาร่าของเราค่ะ สั่งได้นะจ๊ะ
นี่ นะถ้าใครมาชลบุรีอยากให้ลองนะ ร้านนี้นะเป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูไก่กรอบเริ่มลงหม้อแล้ว อ๋อเริ่มออกหม้อมาลงกระทะ ใช่ไหมออกจากหม้อมาลงกระทะ นี่หน้าร้านก็ทำกันไม่หยุดเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นพริกแห้งสูตรทางร้านเลย
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าผสมอะไรมานัก
เป็นพริกแห้งสูตรผสมครับผสมเอง
<laughs> ผสมเองเป็นสูตรของทางร้านเลย
ใช่ครับสูตรลับเฉพาะ
สูตรลับเฉพาะไม่เหมือนใคร มีที่นี่ที่เดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มีมีสามที่ครับ
อ๋อมีมีแฟรนไชส์ด้วยเหรอ
ครับเป็นสาขาครับ
อ๋อเป็นสาขามีที่ไหนบ้างเอ่ย
มีที่บ้านบึงครับชลบุรีแล้วก็มีที่ตลาดแสงชัยเอ่อบางบ่อครับ
อ๋อ
จะชื่อร้านเคียวเอ่อ แฮปปี้บอย
แฮปปี้บอย
ใช่ครับ
นี่ มาดูไก่กรอบ นี่ซอสสูตรเฉพาะเลย ไม่เหมือนใครแน่นอนที่นี่ นี่น่ากินไหมเอ่ย นี่ดึงเข้าไปใกล้ๆอื้อหือ ลงไปแล้วสปาเกตตี้ นี่
ซื้ออยู่หน้ารถ
กล่องหมดแล้ว <laughs> แบบนี้ราคาเท่าไหร่หกสิบเหมือนกันอ๋อ
หกสิบเหมือนกันครับ หกสิบทั้งร้าน
ทุกเมนูคือหกสิบบาทหมด
ทั้งร้านครับ
ทางร้านหกสิบบาท
ใช่ครับถ้าจะพิเศษก็เพิ่มสิบบาท
นี่ อืมน่ากินมาก นี่น่ากินไหมเอ่ยโอ้โหน่ากินน่ากิน อ่ะถ้าใครจะมานะฝากไว้หนึ่งร้านนะเป็นร้านสปาเกตตี้นะอยู่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะขายทุกวันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวหาร้านเด็ดๆร้านอร่อยไม่ชมอีกเดี๋ยวขอบคุณมากครับ